สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
แหมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับสุภาพบุรุษอ่านมังงะนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาอ่านมังงะเรื่องใหม่กันอีกเช่นเคยนะครับ กับเรื่อง การกลับมาล้างแค้นของราชันเทพอสูรตอนที่1ถึงตอนที่5นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะก็สามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจแปลไม่หลับไม่นอนนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย Let's go ตอนที่1เมืองทงโจ หา นี่องค์หญิงหลี่ซิงเหอกำลังจะแต่งงานงั้นเหรอ วันนี้เจ้าเถียนทายาทของตระกูลเสียนแห่งตระกูลเจ้า ได้แสดงความกล้าหาญออกมาโดยการเข้าไปช่วยชีวิตของสินหยุนในป่าแห่งการปลุกตื่นซึ่งเป็นทายาทของตระกูลสินเป็นผลงานอันยิ่งใหญ่ต่อราชวงศ์ดาบศักดิ์สิทธิ์ของข้า และได้ขอรางวัลให้มอบพระราชทานงานแต่งงานกับองค์หญิงใหญ่แห่งราชวงศ์ดาบศักดิ์สิทธิ์และจะเริ่มพิธีการแต่งงานในวันพรุ่งนี้ ไม่มีทางที่คนอย่างสิงหยุนเขาจะ แต่ก่อนตระกูลสินนั้นมีแม่ทัพสงครามที่เก่งกาจอยู่สองท่านแต่เนื่องจากว่าการเข้าไปในป่าแห่งการปลุกตื่นทำให้พวกเขานั้นถูกฆ่าตาย แม้แต่อัจฉริยะอย่างสินหยุนก็ เฮ้ออัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองถงโจวของพวกเราเมื่ออยู่ต่อหน้าราชวงศ์ดาบศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นได้เพียงแค่ขยะ นี่มันก็เดือนเดียวเองนะไม่คิดเลยว่านางจะรีบจัดงานแต่งเร็วขนาดนี้ ไม่คิดว่านางจะเลือกแต่งงานกับทายาทตระกูลเสียนแห่งตระกูลเจ้าแบบนั้น ว่ากันว่าวันนี้นายน้อยเจ้าและแม่นางหลีนั้นจะไปที่จวนตระกูลศิลเพื่อไปเยี่ยมสิงหยุนด้วยตัวของตัวเองแบบนี้พวกเขาทั้งคู่สร้างมีจิตใจที่ดีและคุณธรรมสูงส่งเส้นนี้ ตัดภาพมาที่ภายในจวนตระกูลศิล สินหยุน เอ้ยสินหยุน ออกเสียงไม่ถูกขออภัยด้วยนะครับไม่ใช่คนไทยเนาะ เจ้าเป็นความภาคภูมิใจของเมืองทงโจตั้งแต่ยังเด็ก เมื่อเจ้านั้นอายุได้3 ขวบ ได้ทดสอบคุณสมบัติพบว่าเจ้ามีรากฐานกระดูกที่สมบูรณ์แบบ และเมื่อเจ้า9 ขวบ เจ้าก็ได้ประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในการบ่มเพาะพลัง เมื่ออายุครบ13 เจ้าก็ได้เข้าถึงระดับความสมบูรณ์ตั้งแต่กำเนิด พอ18 ปี เจ้าก็ได้ก้าวเข้าถึงระดับอาณาจักรจิตวิญญาณ แต่ตอนนี้ล่ะ สภาพร่างกายของเจ้าไม่ได้ต่างอะไรจากสุนัข ร่างกายของเจ้านั้น เส้นลมปราณถูกทำลาย ส่วนจิตวิญญาณก็แตกพังทลาย ตอนนี้ เจ้ามันก็แค่ขยะ แต่ข้าเจ้าเถียนได้กลายเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ไปแล้ว ข้าได้ไปที่ป่าแห่งการปลูกตื่นเพียงคนเดียว และช่วยพาเจ้ากลับมา และข้าก็ยังได้แต่งงานกับคู่หมั้นของเจ้าด้วย <laughs> ข้าหลี่ซิงเหอผู้สืบทอดสายเลือดของราชวงศ์และข้าก็ถูกกำหนดให้เดินทางบนเส้นทางแห่งความรุ่งโรจน์เท่านั้น แต่เป็นเพราะตระกูลของเจ้าที่ทำความดีความชอบต่อราชวงศ์ของข้าทำให้ท่านพ่อของข้านั้นกดดันข้าให้แต่งงานกับเจ้าเท่านั้นแหละ แท้จริงแล้วตระกูลสินมันก็แค่สุนัขรับใช้ของราชวงศ์ของข้าเท่านั้น เจ้ามีคุณสมบัติอะไรที่จะมาครอบครององค์หญิงอย่างข้า ดังนั้นข้าจึงได้ใช้แผนการเล็กน้อยทำให้สินสารและสินเหยที่เป็นแม่ทัพสงครามตายและทำให้เจ้าสินหยุนกลายเป็นขยะในชั่วข้ามคืน ข้าหลี่สิงเหอถูกกำหนดให้เดินบนเส้นทางที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น ดังนั้นมีแต่เจ้าเทียนที่เป็นทายาทของตระกูลเสียนแห่งตระกูลเจ้า ที่จะสามารถครอบครองคนที่มีความสามารถและงดงามเส้นข้าได้ ซิงเหอในเมื่อเจ้าเลือกข้าแล้วชีวิตของเจ้าจะสุขสบายและข้าก็จะรักเจ้าเพียงคนเดียว ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า ข้า เจ้าอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปหรือไม่ ข้าจะมอบพลังให้กับเจ้า สินหยุน ฮะ นะ นี่มันเรื่องอะไรกัน ข้าฟื้นคืนชีพและย้อนเวลากลับมางั้นเหรอ ทำไมถึงย้อนเวลาให้กลับมาตอนนี้ ถ้าย้อนมันไปได้มากกว่านี้ละก็ ถ้ามากกว่านี้ละก็ ท่านพ่อและท่านปู่คงจะไม่ตายหรอก หลี่สิงเหอ เจ้าเถียน ไอ้คู่หญิงโสดสายซั่ว ในชีวิตก่อนหน้านี้เจ้าวางแผนฆ่าท่านปู่และท่านพ่อของข้า ซ้ำยังมาทำลายข้าให้กลายเป็นคนพิการ แล้วยังมายกเลิกงานหมั้นของตระกูลศิลแล้วไปจัดพิธีแต่งงานกัน เพื่อทำให้ตระกูลศิลของข้าต้องอับอายอีก ชีวิตก่อนหน้านี้ก่อนที่ข้าจะย้อนเวลากลับมา ข้านั้นก็ไม่อาจยอมรับเหตุการณ์ที่เปลี่ยนอย่างรวดเร็วแบบนี้ได้ ข้าต้องการคำอธิบายเรื่องงานแต่งครั้งนี้ ไม่คิดว่าข้าจะถูกเจ้าเถียนทำให้อับอายขายขี้หน้าอีกครั้ง และจากนั้นข้าก็ถูกเจ้าเถียนเอาไปทิ้งในดินแดนรกร้างว่างเปล่า และในระหว่างที่ข้ากำลังจะตาย เจ้าเป็นยังไงบ้าง จากนั้นหลี่ซิงเหยา น้องสาวของหลี่ซิงเหอก็มาช่วยข้าเอาไว้ และนางก็เป็นคนดูแลข้า 10 ปีต่อมาข้าได้เข้าไปในป่าแห่งการปลุกตื่นอีกครั้ง และได้รับมรดกออกมา แต่ไม่คิดเลยว่า ในระหว่างที่ข้าบ่มเพาะพลังอยู่ หลี่ซิงเหอได้เจอกับหลี่ซิงเหยาเข้า และก็ได้ลงมือฆ่านาง ข้านั้นได้ตัดสินใจที่จะไปลาสวงเพื่อแก้แค้นให้กับซิงเหยา ข้าบุกเข้าไปในพระราชวังตามลำพัง แต่ว่าหลี่ซิงเหอและเจ้าเทียนนั้นก็ได้ออกไปแล้ว จากนั้นข้าก็กลับไปฝึกฝนเพิ่ม หลังจากที่พลังของข้าอยู่ในจุดสูงสุด ข้าก็ได้ออกตามล่าหลี่ซิงเหอและเจ้าเทียนอีกครั้ง ในขณะนั้นหลี่ซิงเหอได้กลายเป็นจักรพรรดิหนีของทวีปแห่งนี้ และเจ้าเทียนก็ได้กลายเป็นผู้นำของเหล่าตระกูลเซียน พวกมันทั้งสองได้ร่วมมือกันกับผู้ฝึกตนมากมายเพื่อตามล่าข้า ดังนั้นข้าจึงเลือกเผชิญหน้าเป็นตายกับเจ้าเทียน ไปตายซะเถอะสินหยุน แต่เป็นเพราะว่าจำนวนของพรรคพวกของเจ้าเทียนนั้นมีมากเกินไป เฮ้อสินหยุน เจ้าไม่มีทางให้หนีรอดไปได้ หญิงโสดสายซัวอย่างพวกเจ้า ต่อให้ข้าต้องตายก็จะลากพวกเจ้าไปด้วย ฮะ ว่าไงนะ ตอนนั้นข้าสิ้นหวังจึงได้ระเบิดตัวเองตายไปพร้อมกับพวกมัน แต่ในชีวิตนี้ข้าจะให้พวกมันทุกคนสดใสด้วยนี่เลือด นี่เป็นมรดกที่ข้านั้นได้รับในป่าแห่งการปลุกตื่น มันถูกเรียกว่าคัมภีร์แห่งสวรรค์ ซึ่งมีสัตว์โบราณ 108 ตัว และสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์ 72 ตัว ในตอนนี้ข้าสามารถปลุกหนึ่งในพวกมันให้ตื่นได้โดยตรง จงมาสถิตสัตว์อสูรเงาแห่งการหลับไหล ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นกระดูกกล้ามเนื้อ หรือแม้แต่พลังของข้าเหมือนกับอสูรที่ร้ายกาจตนนี้หมด และยังทำให้ระดับพลังของข้านั้นเข้าสู่ระดับอาณาจักรจิตวิญญาณขั้นแรกได้เลย ครั้งนี้ข้าจะทำให้พวกเจ้าทั้งสองสดใสอย่างสาสม หอ สินหยุน นี่เจ้า เจ้าตื่นแล้วเหรอ สินกุย ผู้อาวุโสตระกูลสิน เขาทำตัวอยู่กับพ่อของข้าเหมือนเป็นพี่น้องที่รักใคร่ แต่เขากลับร่วมมือวางแผนกับลีซิงเหอ เพื่อให้พวกพ่อและปู่ไปยังป่าแห่งการปลุกตื่น หลังจากนั้นเขาก็ได้ซักนำคนอื่นให้หักหลังตระกูลสินและกลายเป็นลูกน้องของเจ้าเถียนและฆ่าทุกคนในตระกูลสิน โชคดีที่เส้นลมปราณของเจ้าเด็กนี้มันพิการ ฮิฮิฮิ เฮ่อฮ่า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  จากนายน้อยผู้เป็นอัจฉริยะตอนนี้ตกต่ำกลายเป็นขยะพิการไปแล้ว ฮึสุนัขยังไงก็ยังเป็นได้แค่สุนัขเจ้าเปลี่ยนเจ้าของแล้วคิดว่าเจ้าไม่ใช่สุนัขงั้นหรือถึงข้าจะตกต่ำแค่ไหนแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่สุนัขแก่อย่างเจ้าจะรังแกได้ ไอ้ขยะหุบปากซะ ข้านั้นทำทุกอย่างเพื่อตระกูลศิลสุดท้ายแล้วข้าได้อะไร พวกเจ้ามันบังคับข้าเองตระกูลศิลของพวกเจ้าสมควรตายให้หมด สินหยุนทั้งหมดนี่มันเป็นความผิดของเจ้า วันนี้ข้าจะส่งเจ้าไปลงนรกอย่าลืมบอกสินเหงว่าคนที่ฆ่ามันก็คือข้าสินกุย พูดมากปั๊บเข้าให้อื้อหือ อื้อหือ สุนัขยังไงก็เป็นได้แค่สุนัขทำได้แค่เห่าไปวันๆ ตายหา ต่อไปก็ถึงเวลาเริ่มต้นแก้แค้นแล้ว ไอ้สุนัขหญิงโสดสายซัว รอข้าได้เลย ตอนที่สอง เมืองหลวงของราชวงศ์ดาบศักดิ์สิทธิ์ สหายเจ้ารู้หรือเปล่าว่านายน้อยเจ้านั้นมาจากตระกูลเสียนตระกูลเสียนมีอิทธิพลน่ากลัวมากไม่มีใครกล้าไปท้าทายพวกเขาหรอก หุบปากของพวกเจ้าที่พูดถึงนายน้อยเจ้าให้น้อยลงหน่อยหากมีคนอื่นมาเห็นเข้าพวกเจ้าได้หัวขาดไปแล้วค่ะขอรับ องค์หญิงข้าน้อยขอเข้าไป เข้ามาสิ ตอนนี้ถึงเวลาฤกษ์อันเป็นมงคลแล้วองค์หญิงได้โปรดเสด็จไปเข้าพิธี ถ้างั้นก็ไปกันเถอะ องค์หญิงเสด็จแล้ว ท่านพ่อ ฝ่าบาท หลี่เจี้ยนเหอ จักรพรรดิแห่งดาบราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์ เจ้าเถียน ข้าก็ฝากชีวิตของหลี่ซิงเหอไว้กับเจ้า เจ้าต้องดูแลนางให้เป็นอย่างดี ได้ขอรับฝ่าบาท ข้าเจ้าเถียนขอสาบานต่อ ตูม อื้อ เหอใครมันกล้ามาก่อกวน วันนี้เป็นวันแห่งมงคลของราชวงศ์ของข้า เหอ เจ้าเป็น สินยุนงั้นเหรอ สมแล้วที่เป็นคัมภีร์แห่งสวรรค์ แม้ว่าจะเป็นเพียงระดับแรกของอาณาจักรจิตวิญญาณ แต่ฐานการฝึกตนนั้นก็ดีกว่าเมื่อก่อนหลายเท่า ในชีวิตที่แล้วข้าไม่สามารถปลุกสัตว์อสูรทั้งหมดจนข้าตายไป แต่ถ้าหากข้าปลุกสัตว์อสูรได้ทั้งหมด มันจะน่ากลัวและแข็งแกร่งแค่ไหน สินหยุน พลังของเจ้าฟื้นฟูกลับมาแล้วเหรอ เป็นไปไม่ได้ เห็นได้ชัดว่าเส้นลมปราณของเจ้านั้นถูกทำลายจนหมดแล้วกลายเป็นคนพิการไปแล้วนี่ ตอนที่3ไอ้เหี้ยตอนที่2ไม่ถึงครึ่งของตอนที่1เลย ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ แม้ว่าเจ้าเทียนนั้นจะเป็นทายาทของตระกูลเซียน แต่นิสัยของเขาไม่น่าเชื่อถือ ส่วนพลังบ่มเพาะของซินยุนนั้นดีกว่าเมื่อก่อนมาก ฮ่าฮ่า นึกว่าใคร ที่แท้ซินยุนนี่เอง ที่ข้าไม่เชิญเจ้ามาวันนี้ ข้าต้องการให้เจ้านั้นพักฟื้นอยู่ที่บ้าน แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้จะไม่จำเป็นแล้ว หยุดเสแสร้งได้แล้ว หลี่เจียนเหอ ถ้าพ่อของข้าไม่ช่วยเจ้าไว้ในตอนนั้น เจ้าคงกลายเป็นผีไปแล้ว แล้วเจ้าจะมีหน้ามายืนอยู่ตรงนี้งั้นเหรอ ตระกูลศิลของข้าทำทุกอย่างเพื่อให้ราชวงศ์ของเจ้านั้นสำเร็จได้ทุกวันนี้ แต่เจ้ากลับปฏิบัติต่อตระกูลของข้าแบบนี้งั้นหรือ เจ้าเถียนและหลี่ซิงเหอ ร่วมมือกันวางแผนฆ่าปู่และพ่อของข้าในป่าแห่งการปลุกตื่น ถ้าไม่เป็นเพราะพวกมัน ความเกลียดชังนี้คงไม่เกิดขึ้น ฮะ นี่มันเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ว่าพวกเขาทั้งสองร่วมมือกันไปช่วยงั้นเหรอ หุบปากซะซินหยุน ฮะ ข้าประเมินเจ้าต่ำเกินไป ไม่คิดว่าอาการบาดเจ็บของเจ้าจะเสแสร้งทำทั้งหมด ถึงแม้ว่าเจ้าจะมีพลังแห่งการบ่มเพาะ แต่เจ้าก็อย่าอวดดีไป เจ้ามันก็แค่อยู่ในระดับอาณาจักรวิญญาณขั้นแรกไม่ใช่หรือ เจ้าเองก็ลองดู เดี๋ยวก็รู้ ทหาร ปกป้ององค์จักรพรรดิ เจ้าเทียนและซิงเหอนั้นอยู่ในระดับอาณาจักรวิญญาณขั้นแรกเหมือนกัน และเขาก็ยังมีสายเลือดของตระกูลเซียนอีกด้วย สินหยุนไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาหรอก เจ้าเถียนอย่าได้ลงมือหนักถึงชีวิต ยังไงซะตระกูลสินก็มีคุณความชอบต่อราชวงศ์อยู่ ให้ลงโทษเล็กน้อยโดยการทำลายรากฐานพลังบ่มเพาะก็พอ ได้ขอรับ สั่งเป็นการลงโทษเล็กน้อยจริงๆ อาวุธเซียนอันดับหนึ่ง ซิงเหยียน นี่มันกระบี่เซียนที่สืบทอดกันมาของตระกูลเจ้า ฮะอาวุธเซียนนี่มันกระบี่เซียนของจริงงั้นเหรอ สมแล้วที่เป็นเจ้าเถียนที่เป็นทายาทของตระกูลเซียน สิงหยุนนั้นคงไม่สามารถต้านได้สักกระบวนท่าเดียว สินหยุน นี่คืออาวุธเซียนอันดับหนึ่งของตระกูลเจ้าของข้า อันดับหนึ่งแล้วมันยังไง นี่คือหอกเทพสงครามของตระกูลศิลและมันก็ได้ดื่มเลือดและเสือนวิญญาณของคนหลายหมื่นคนมาแล้ว คำพูดของเจ้ามันก็แค่ดูดี สุดท้ายมันก็แค่อาวุธธรรมดานั่นแหละ สินหยุน เอากระบี่ของข้าไปซิมซะ เฮ้อ เข้ามาเลย จิตวิญญาณเงาเสมือนออกมา ตอนที่สี่ตายซะ เหรออะไรกัน สินหยุนเจ้ากล้าดูถูกข้างั้นหรือ ฮะ อะไรกันเป็นไปได้ยังไง อาวุธเซียนอันดับหนึ่งของข้าถูกหอกธรรมดาทำลายได้ยังไง ไม่ข้าไม่เชื่อ แต่ยังไม่ตายเดี๋ยวมันจะจบไวเกิน หาบ้านะ เอ๋ อะไรกัน หือ ทำไมเขาถึงยังแข็งแกร่งขนาดนี้ไม่มีทางมันไม่มีทางเป็นอย่างนี้ เจ้าเทียนลุกขึ้นมาเพื่อข้าเจ้าไม่มีทางแพ้ซิงหยุนแบบนี้ เจ้าคือทายาทตระกูลเซียนใช่ไหม บ้าจริง เจ้าก็ยังเป็นลูกเขยที่น่าภูมิใจ ของราชวงศ์ด้วยใช่ไหม จะตายกูจะตายแล้ว ไอ้เหี้ยผู้กำกับอยู่ไหนขาด เมื่ออยู่ต่อหน้าข้า ก็เป็นแค่เพียงขยะที่อ่อนแอ น้อยมันไม่คัดเลยไอ้สัสเจ้าสามารถทำลายอาวุธเซียนของข้าได้หอกของเจ้าไม่ธรรมดาจริงๆคิดไม่ถึงเลยว่าตระกูลศิลจะซ่อนอาวุธเซียนเก่งกาจแบบนี้เอาไว้ หอกสงครามอาบเลือดมามากมายในสมัยราชวงศ์ที่ผ่านมามันจะไปเทียบกับกระบี่หักของเจ้าได้อย่างไร พลังของจิตอสูรสามารถหลอมรวมเข้ากับอาวุธได้อาวุธนั้นแบ่งออกเป็นสองระดับได้แก่ธรรมดาและเซียนในตอนนี้หอกเทพสงครามอย่างน้อยก็เป็นอาวุธเซียนขั้นสอง ไม่คิดว่าตระกูลสินนั้นจะซ่อนอาวุธเซียนเอาไว้ เป็นไปไม่ได้หรอก ทุกย่างก้าวของตระกูลสินถูกข้าจับตามองเอาไว้แล้ว หรือว่าโชคดีที่ได้รับมันมาจากป่าแห่งการปลุกตื่นกัน ต้องรอดูอีกสักพักว่าเจ้าเด็กนี่มันมีอะไรซ่อนเอาไว้อีก เจ้าเถียน เจ้าไม่สามารถจัดการกับสินหยุนได้งั้นหรือ ดูเหมือนว่าข้าจะตัดสินใจผิดให้เจ้าแต่งงานกับลูกสาวของข้า ไม่ ไม่นะ ท่านจักรพรรดิ บัดซบเอ๋ย น้อย ไอ้สารเลวสินหยุน ยา อยู่ที่ไหน ทุย เล่นมุกนี้อีกแล้ว สินหยุน เจ้าประเมินทุย ข้าประเมินเจ้าต่ำไป แต่ข้าจะทำให้เจ้ารู้ว่า ทายาทตระกูลเซียนนั้นแข็งแกร่งแค่ไหน เพราะยังไง เจ้าก็เป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาธรรมดา ตอนที่5เต็มคาราเบล หนวกหูสมาร์ท นี่แน่ เจ้าเถียน เจ้าฆ่าพ่อและปู่ของข้า วันนี้ข้าจะชำระหนี้แค้นด้วยเลือดของเจ้า ไปลงนรกซะ ท่านพ่อ ช่วยเขาด้วย ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย เหอ โลดตายแล้วโว้ย สีสั่งเป็นพลังที่รุนแรงมาก สินหยุน เจ้าแข็งแกร่งมาก แต่เจ้ากล้าดียังไง มาก่อเรื่องในเมืองหลวง ไปอู้ตี้ ผู้พิทักษ์จักรพรรดิ ไปอู้ตี้ ผู้พิทักษ์ของหลี่เจียเหอ เป็นผู้ฝึกตนด้วยร่างกาย และเป็นผู้บ่มเพาะในระดับอาณาจักรจิตวิญญาณขั้นสอง ลุงไป ฆ่ามันซะ สินหยุน เจ้าไม่เคารพกฎหมาย ยิงพยอง และทำร้ายทุกคนในราชวงศ์ ไปอูตี ตัดแขนและขาของมัน ทำลายการบ่มเพาะของมันทิ้งซะ ขอรับ เหอเคลื่อนไหวเร็วมาก เยอะ ฮึฮึ ข้าขอแขนของเจ้าก่อนละ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการกลับมาล้างแค้นของราชันเทพอสูรตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 5 เนาะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองนะครับ ก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับ กับเพจแปลไม่หลับไม่นอนนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องกราบขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ